แสงแดดสาดส่องลงมาบนต้นไม้โบราณที่ล้อมรอบวัดในป่าอันเงียบสงบ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการใคร่ครวญอย่างเงียบสงบ เสียงการกวาดล้างอย่างตั้งใจของพระภิกษุหมิงดังก้องไปทั่วลานวัด โดยแต่ละครั้งเป็นการภาวนา ใบหน้าที่เคร่งขรึมของเขา บ่งบอกถึงชีวิตที่มีวินัย และความมุ่งมั่นที่ไม่หวั่นไหว อัญญาเดินเข้ามาอย่างลังเลใจ โดยถือตะกร้าที่เธอสานไว้เป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังหรือการวิงวอน วัดรอคอยอยู่ในความเงียบสงบที่เต็มไปด้วย เรื่องราวที่ไม่เคยเล่ามาก่อน และคำอธิษฐานที่ไม่ได้เอ่ยออกมา ภายในห้องปฏิบัติธรรมอันเงียบสงบของวัด พระภิกษุมิ่งทรงนั่งอย่างสงบนิ่งไม่หวั่นไหว อัญญาคุกเข่าลงอย่างนอบน้อม เสนอสิ่งของที่เธอมีเพียงอย่างเดียว คือมะม่วงสุกหนึ่งผล ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนจากใจจริง อัญญาพูดว่า ท่านผู้เจริญ โปรดรับของถวายอันอ่อนน้อมนี้เถิด หลวงพ่อหมิงปฏิเสธให้อย่างอ่อนโยนว่า อัญญา ข้ารับไม่ได้ มันมากเกินไป ท่านควรเก็บมันไว้ เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน พระภิกษุมิงก็เดินไปรอบๆสวนของวัด โดยมีกิริยาท่าทางที่อ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด เขาเฝ้าดูอัญญากำลังดูแลแปลงผัก การเคลื่อนไหวของเธอ ดูลื่นไหล และสงบภายใต้แสงสีทอง บาทหลวงหมิงเดินเข้ามาหาอัญญาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน อัญญา ของถวายของท่าน มันสอนอะไรฉันบางอย่าง ความเอื้อเฟื้อที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณค่าของของขวัญ แต่อยู่ที่หัวใจของผู้ให้ต่างหาก อัญญาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายและชัดเจน มะม่วงก็แค่มะม่วงค่ะ หลวงพ่อ ของถวาย คือความตั้งใจ บาทหลวงหมิงหยุดชะงัก ความเข้าใจอันลึก ซึ่งเริ่มปรากฏชัดในดวงตาของเขา ดวงอาทิตย์ตกสาดแสงอันอบอุ่นให้แก่พวกเขา เป็นสัญลักษณ์ของความแจ่มชัดที่ค้นพบใหม่สำหรับพระภิกษุมิ่ง